สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งจะทำการยกย้ายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของเงินทอง ความรัก ความสุขนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นดาวพระศุกร์ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ดวงหนึ่งเลยนะ เมื่อทำการโคจรยกย้ายราศีส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้าง เรามาเช็คไปพร้อมๆกันในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวมีนคะ ดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และถือเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระศุกร์ดวงนี้ได้ทำการโคจรมาอยู่ที่ราศีตุลค่ะ นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตานั่นเองนะคะ ดาวพระศุกร์มาอยู่ในจุดนี้ถือเป็นจุดที่เข้มแข็งมากๆ เพราะเขาโคจรกลับมายังบ้านเรือนของตัวเองค่ะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและเป็นองค์เกณฑ์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดาวพระศุกร์นะคะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเงินทอง ความรักความสุขถือเป็นดาวศุภเคราะห์ดวงหนึ่ง เมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนมรณะ ซึ่งถือว่าเป็นเรือนเสีย เป็นเรือนอับแสงแบบนี้นะคะ คุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการงานของตัวเองให้ดี และต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินด้วย เพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของการเงิน แต่ถ้าจะบอกว่าชาวมีนรายรับคุณเป็นอย่างไร ต้องยอมรับว่ารายรับคุณดีเลยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะหาเงินได้เยอะ มีกิจกรรมที่ทำแล้วได้เงิน มีกิจการที่ทำแล้วก่อเกิดกำไร เพียงแต่ว่าการได้เงินของชาวลัคนาราศีมีนนั้นอาจจะล่าช้าหน่อย อาจจะไม่ตรงตามนัด อย่างเช่นง่ายๆ เพื่อนยืมเงินแล้วเพื่อนบอกว่าจะให้วันพุธ จะคืนเงินวันพุธกลับกลายเป็นว่าวันพุธไม่ได้ ได้วันเสาร์ประมาณเนี้ย อารมณ์เป็นประมาณเนี้ย คือเขาไม่โกงค่ะ แต่การเงินจะถูกเลื่อนไปหน่อย จะช้าไปหน่อย อารมณ์เป็นประมาณแบบนี้นะคะ ต้องวางแผนการเงินของตัวเองให้ดี อาจจะมีคนจ่ายเลท อาจจะมีคน ที่นัดหรือว่ารับปากอะไรกับคุณเกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วเขาไม่ได้จ่ายตามนั้นนั่นเองนะคะก็ต้องวางแผนหน่อยนะดาวพระศุกร์อยู่ในจุดที่เอ่อเรียกว่าเรือนเสียหรือว่าเรือนดับแบบนี้เนี่ยต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเงินด้วยหาเงินได้เยอะมีกำไรกำไรเข้ามาแต่การใช้จ่ายของคุณมันก็เยอะเช่นเดียวกันค่ะโดยมากแล้วจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายไปกับการเดินทางเพราะมรณะหมายถึงการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงมรณะหมายถึงการเปลี่ยนจากสถานที่หนึ่งไปสู่อีกสถานที่หนึ่งนั่นก็ข้องเกี่ยวกับการเดินทางบางคนเดินทางไกลไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนในช่วงนี้ค่าใช้จ่ายก็มากขึ้นนะคะหรืออาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องจัดการเกี่ยวกับมรดกที่ทางก็ได้เพราะมรณะก็หมายถึงมรดกอาจจะต้องมีการโอนการแบ่งโฉนดนะคะการย้ายที่อยู่อาศัยการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการย้ายสถานที่ทำงานไปเจอบริบทใหม่ต้องซื้อของใหม่เข้ามาในที่พักอะไรแบบเนี้ยก็เป็นเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นจะต้องใช้เงินก้อนหรือบางคนก็เป็นจังหวะที่จะต้องจ่ายประกันมรณะเนี่ยก็หมายถึงการทำหลักทรัพย์การสร้างมรดก บางคนมีโอกาสใช้เงินไปกับการซื้อประกันหรือครบรอบดีลที่ต้องจ่ายประกันอะไรแบบนี้ซึ่งเป็นเงินก้อนที่คุณจะต้องจ่ายออกไปนะคะใครที่มีแผนการใช้เงินก็ให้รีบใช้จ่ายนะไม่เช่นนั้นมันก็จะมีเรื่องราวจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องของการเงินตามมาเรื่อยๆทำให้คุณต้องใช้เงินจ่ายออกไปกับเรื่องจุกจิกจ่ายออกไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะใครมีแผนการใช้เงินก็ให้รีบใช้จ่ายได้เลยนะถามว่ารายรับดีไหมรายรับยังดีหาเงินได้หาเงินเก่งนะคะอีกประการหนึ่งก็มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับการการเข้าสังคมพบปะเพื่อนฝูงแบบนี้ค่ะมุมที่ดีๆก็มีเช่นกันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้มีได้รับของมีค่าเข้ามาในบ้านได้ของเก่าได้ของที่มีมูลค่านะคะหรือเป็นจังหวะที่คุณจะได้ข้องเกี่ยวกับสถานที่เก่าๆเดินทางไปในสถานที่เก่าๆที่คุณเคยไปเมื่อนานมาแล้วหรือเดินทางไปในสถานที่ที่เอ่อเป็นวัดวาอารามเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ก็ได้นะคะจะได้ข้องเกี่ยวกับการทำบุญหรือจิตใจของชาวลัคนาราศีมีนก็จะได้เข้าใกล้กับศาสนาเข้าใกล้กับที่พึ่งทางจิตมากขึ้นนั่นเองนะคะนี่คือเรื่องของการเงินการทองค่ะสำหรับการงานกันบ้าง ในด้านการงานของชาวลัคนาราศีมีนนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารการติดต่อการประสานงานทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารระยะใกล้ระยะไกลผ่านทางโซเชียลผ่านทางการคุยโทรศัพท์ไลน์หรือการพูดเจอกันตัวต่อตัวการค้าการขายพ่อค้าแม่ค้าทุกรูปแบบที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารส่งผลดีต่อคุณนะคะ ในเรื่องของการใช้วาจาอันนี้มีผลที่ดีต่อชาวลัคนาราศีมีนคุณจะรู้จักการเลือกใช้คำพูดรู้จักการใช้วาทศิลป์ที่ดีนั่นเองค่ะอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการพูดอย่างเช่นครูอาจารย์เนี่ยส่งผลดีนะคะการแพทย์การพยาบาลก็ยังดีเช่นเดียวกันค่ะชาวลัคนาราศีมีนนะคะมีโอกาสที่จะได้ติดต่อกับทางไกลทางต่างประเทศนะเพราะว่าดาวสหัชชะมาอยู่ในเรือนมรณะแบบนี้ งานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศ งานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง จะเอื้อประโยชน์ให้กับคุณดีมากๆเลยนะคะ ชาวมีนต้องระมัดระวังชื่อเสียงหน่อยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ดาวพระอาทิตย์เขาก็โคจรมาอยู่ในเรือนมรณะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์เป็นดาวตัวแทนของชื่อเสียงเกียรติยศลาภยศนะคะ เมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนดับแบบนี้มีคนติฉินมีคนนินทานะ ชาวมีนเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย มันจะมีกลุ่มคนที่หมั่นไส้อิจฉาคุณ ต้องขอพูดกันตรงๆแบบนี้เลยแล้วกันนะคะ คือบางทีคุณไม่ได้ทำอะไรผิดอะแต่มันก็ไม่ถูกใจคนอื่นแล้วอะบางทีคุณโดดเด่นเกินไป คนอื่นเขาก็มองคุณไม่ดีแล้วอะอารมณ์เป็นประมาณแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะ ขยับตัวจะทำอะไรเนี่ยเราต้องดูให้มันเหมาะสมด้วยนะคะ อย่าเกินหน้าเกินตาจนเกินไป ให้มันพอเหมาะพอดีจะดีที่สุดนั่นเองนะคะ ช่วงนี้พยายามทำอะไรพึ่งตนเองให้เยอะ อย่าหวังพึ่งคนอื่น ในจังหวะที่ดาวหลายดวงโคจรมาอยู่ในเรือนมรณะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นค่อนข้างยากนะ โดยเฉพาะคนที่คุณเคยคิดว่าเขาน่าจะช่วยคุณได้ กลับกลายเป็นว่าช่วงนี้เขาอาจจะช่วยคุณไม่ได้ ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ เพราะฉะนั้นต้องเตือนว่าชาวมีนต้องพยายามพึ่งตัวเองให้มากนะ ดาวพระพฤหัสซึ่งถือเป็นดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี กลับมาอยู่ในบ้านเกิดของตัวเองแบบนี้ เป็นจังหวะที่คุณต้องพยายามหาความรู้ใส่ตัวทำในสิ่งที่ตนเองชอบ พึ่งพาตนเองนะคะ แล้วก็ขยันมุ่งมั่นให้มุ่งมั่นให้มากขึ้น และจะมีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะ ด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง อาจจะมีปัญหาจุกจิกใจ ระมัดระวังคนรักเจ็บไข้ไม่สบาย ดูแลกันให้ดีๆ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องราวจากบุคคลอื่นที่จะทำให้คุณและคู่ทะเลาะกัน ต้องระมัดระวังมือที่สาม ต้องระมัดระวังปัญหาที่มาจากญาติ ปัญหาที่มาจากเพื่อนนะคะ แล้วทำให้คุณและคู่ทะเลาะกัน อันนี้ดูให้ดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังโสดอยู่จังหวะนี้ก็ใจเย็นสักนิดหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งโฟกัสที่เรื่องของความรักจะดีกว่า ไปโฟกัสที่เรื่องของการงาน การเงินนะคะ เอาเอาแนวนี้ไปก่อนนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวมีนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ